สวัสดีครับ วันนี้ CHANG MOTO ก็มานำเสนอสินค้าคุณภาพอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มานำเสนอเป็นหมวกกันน็อกนะครับ แบรนด์ Simpson นะครับ ก็แบรนด์ดังสำหรับสายซิ่งสายคลาสสิกกันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า Ghost Bandit นะครับ Ghost Bandit ก็หมวกแนว Bandit ก็คือเป็นหมวกแนวแบบ คลาสสิกแบบ อ่าทรงดุๆหน่อยว่าง่ายๆครับ หน้าตัดๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตัวนี้ที่มามาแนะนำตัวนี้เป็นลายใหม่นะครับ ชื่อลาย Sting Rae นะครับ ก็เป็นลายแบบเป็นลาย limited นะครับ เป็นลายพิเศษ นะครับ หลักๆของลายของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ที่เราเห็นนะครับ ก็เป็นดำเงาแล้ว แล้วก็จะมีสีสันนะครับ พวกดาวพวกนี้ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นสีแบบเขาเรียกเป็นสีเกล็ดเกล็ดนะครับ เป็นสีเกล็ดเงินเงินวิบวับวิบวับเลยครับ โดนแสงนี่วิบวับเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแถบพวกนี้ก็เป็นสีเงินเกล็ดหมดเลยนะครับ ก็สวยงามครับ ก็ดีไซน์เป็นแบบสไตล์อเมริกันดุดันดุดันอยู่แล้วนะครับ Simpson ตัวนี้อย่างอย่าง Ghost Bandit นะครับ ก็ผมก็จะแนะนำตัวอ่า รวมๆของหมวกด้วยก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวเปลือกหมวกนะก็เป็นเขาเรียกเป็น composite shell นะครับ ก็คือ shell ก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าอ่าผสมแบบวัสดุผสม composite นะครับ แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะมีช่องลมด้านบนตรงนี้นะครับ ช่องช่องลมนะครับ ช่องช่องลมด้านข้างนะครับ ด้านหน้านะฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็นหมวกที่เป็นหมวกที่มีอ่าเลนส์ดำอยู่ด้านในนะครับ เราก็สามารถเอาขึ้นลงได้โดยการเลื่อนตำแหน่งตัวนี้นะครับ เราก็สามารถเอาขึ้นลงได้นะครับ ดันให้สุดอ่าดันให้สุดมันก็จะขึ้นสุดลงสุดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างอย่างอย่างตัวภายในของเขานะครับผมตัวนี้จะเป็นสายรัดคางแบบ อ่า ดี ดี ring นะครับ เป็น ดี ดี ring นะครับ ก็คือเป็นห่วงตัวดีสองห่วงนะครับ นวมภายในก็เป็นผ้าแบบ ผ้ากันความชื้นอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ตัวตัวหมวกเนี่ยก็จะมีรูเว้าสำหรับใส่พวกอ่าอุปกรณ์บลูทูธมาให้พวกลำโพงอะไรพวกนี้เราก็สามารถซื้อใส่เพิ่มได้ครับ ตัวหมวกเนี่ยก็เจาะรูไว้ฝังลำโพงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อบางท่านเดี๋ยวนี้นิยมกันใช้ในเรื่องของอุปกรณ์บลูทูธในการ ติดต่อสื่อสารคุยอินเตอร์คอมกับเพื่อน หรือว่ารับโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของมาตรฐานความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี DOT นะครับ มี ECE นะครับ มีมอกนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมวกนำเข้าผ่านตัวแทนประเทศไทยอย่างถูกต้องนะครับผมก็สำหรับเจ้า Ghost Bandit ลาย Sting Rae นะครับ ก็เป็นลายพิเศษสวยงามครับ ก็ถ้าชอบแบบสายวิบวับมีลายเท่ๆ ไม่เหมือนใครก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกจาก Simpson นะครับ สนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางต่างๆของร้าน CHANG MOTO นะครับ จะเป็น Facebook นะครับ Line แอด CHANG MOTO นะครับ เว็บไซต์ CHANGMOTO .com นะครับ แล้วก็ฝากติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับ เราก็จะแนะนำนำเสนออ่าพวกอุปกรณ์ในการขับขี่มอเตอร์ไซค์ต่างๆ อย่างเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ